มันจะคนมันก็ถูกโต๊ดได้หมื่นใคร <coughs> ต่อสองสิบเป็นได้ได้หมื่นแปดพัน
อ๋อ
เพิ่นถูกสามตัวโต๊ดบ่ค่ะงวดที่แล้วนี่
มันถูกโต๊ดมันถูกโต๊ดสองร้อย
สามตัวเนาะ
อ๋อสามตัวโต๊ดเลย อืม สวัสดีครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนิว พารวยนะครับผมวันนี้จะพามาสัมผัสแนวทางพ่อเหลิมหรือว่าตาเหลิมนะครับผม เข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมกดติดตามกด Subscribe เอาไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดดีๆแนวทางดีๆของทางช่องเนาะครับผมแนวทาง งวดก่อนลูกชายเพื่อนถูกสามตัวโต๊ดนะครับผมอ่ะแนวทางจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันนะครับผม ครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่ะ
ั บสวัสดี พ่อเหลิมหรือตาเหลิมนะครับผม
ตาเหลือง
อืมวันนี้ก็จะมาถามแนวทางความฝันของตาเหลิมนะครับผม อืม ครับตาเหลิมนี่ฝันว่าไงนะครับเมื่อกี้เห็นตาเล่าให้ฟังอยู่แป๊บ
วันนี้ไอ้ปองจะขึ้นโกน ไอ้ปองหลาน
ๆอืม
ไม่รู้จักนี่
เป็นเป็นหลานของตาเหลิมใช่ไหมครับ
หลานยายเต็กนั่นแหละลูกท่านลูกเตือนนะเว้ย
อ๋อ อืมครับ อ่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนยังมีชีวิตอยู่ไหมครับ
อยู่กรุงเทพ
อ๋อเพื่อนอยู่กรุงเทพ แล้วตาเหลิมนี่เคยเคยฝันเห็นแก่จักทีไหมครับ
ก็ไม่ค่อยเคยฝันวันก่อนนี่ก็ขึ้นก่อนฝันอย่างว่า
อืม ครับ ฝันเห็นเพื่อนเพื่อนอายุเท่าไหร่ครับตาเหลิม
ไอ้ผมนะ
ครับ
โอ้ยเยี่ยมหกสิบอยู่แล้ว ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดคุณก็มวยสันนี่เอง
อืมครับ ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด ที่นี่ตาเหลิมก็ตีตีเป็นอายุของเพื่อนใช่ไหมครับที่เป็นเอาเป็นเลขอายุ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอ
อืมส่วนใหญ่ถ้าถ้าฝันเห็นคนเขาก็จะตีเป็นอายุด้วยเนาะคนคนที่ยังมีชีวิตอยู่เนาะ ครับ แต่ว่าถ้าเกิดฝันเห็นคนที่เสียไปแล้วนะเขาจะเอาพศที่ คนที่เสียพศตอนที่เพื่อนเสียนะครับ งวดก่อนนี่ตาเหลิมได้ได้ซื้อ เลขไหมครับงวดก่อน
ซื้อ ซื้อเท่าไรหมดเท่าไรสามร้อย
ครับ
หมดนี่แหละจะซื้อ สองแปดห้า ยาแกป่วยโรงพยาบาลแกบอก
สองแปดห้าบ่ค่ะ
อืม
เป็น เป็นเลขมักบ่ค่ะหรือว่าเป็นเลขความฝัน
ยาแก แกป่วยแล้วไปเยี่ยมแกแล้วแกบอก
อ๋อ
น้องๆมันซื้อลอตเตอรี่จะกันยาย
อืม
คุณย่านี่บอกแม่นแม่นบ่ค่ะ
ก็เคยถูก อยู่เหมือนวัดรุ่น
อ๋อ ก็คือเป็นเลขที่เขาบอกมาใช่ไหมครับ
อืม สองแปดห้า
สองแปดห้า เขาคนคนที่ย่าย่าที่เขาบอกมาเนี่ยเขาถูกทุกงวดใช่ไหมครับตาเหลิมเขาบอกมา
แกแกฝันแกยังไงแกบอกแกก็นะแกป่วยนะแกบอก
อืมแกป่วยแต่แกก็บอกมา
นั่นลูกชายคนหน่อย ลูกชายแกคนหน่อย มันซื้อสมุดตะลีมันซื้อทาง อันเลย
เลขเลขตัวนี้นะครับ อืม
ซื้อทางซื้อทางเบอร์ซื้อทางลอตเตอรี่มันได้หมื่นเก้าหมื่นแปดพัน เก้าสองที่แปด มันได้เก้าพัน
ค่ะ
ตัวละเก้าพัน
อืม ถูกสามตัวโต๊ดเนาะโอ้แต่สามตัวนี่ก็ได้หลายบาทเนาะตาเหลิมเนาะ
โอ้ย
เพิ่นก็เลยบอกมางวดนี้สองแปดห้าแม่นบ่ค่ะ
ถ้าสอง อืม
อ๋ออันนี้เป็นเป็นเลขของคนที่ถูกสามตัวโต๊ดของงวดที่แล้ว
ไม่ใช่ลูกชายคนถูกอันนี้แม่
อ๋อลูกชายถูกอันนี้แม่
อันนี้นี่แม่ที่บอก
อืม ครับ
เจ็บป่วยไปเยี่ยมเกี่ยวมือได้ไปแต่วันทุกวันนี้แหละเดี๋ยวเอาเอามันน้อยเอามาบ้านแล้ว อายุแกเก้าสิบกว่า
อืม
รุ่นเดียวกับภาษานี่แหละ
ครับ
แต่แกไม่ค่อยสบาย
ที่นี่ความฝันของตะเหลิมที่ตะเหลิมฝันเห็น ลูกเห็นหลานนี่ครับตะตะเหลิมจะตีตีเป็นตัวเลขไหมหรือว่าเอาเอาแค่เลขของเขา
ถ้ามาจิตตีแบบไหน มีแต่ไอ้ปองไอ้ปองมันอายุประมาณสักเท่าไรมัน
อายุ
เพราะมันพี่ พี่หลงอีกเนาะ
พี่ก็ แม่ก็
รุ่นเดียวกับไอ้สันอย่างว่านี่
อืม
ไอ้สัน อีอา ไอ้ติ้งมันเองรุ่นกันไอ้เสริมเออ รุ่นเดียวกันประมาณนี้ มันไปอยู่กรุงเทพตั้งหลายปีแล้วนี่มันเห็นหาที่เลย
อืม
วังมะม่วงตายก็ไม่มา
จะไม่หกสิบไปนี่ครับ
ยังหนอ
อ๋อ ฝันเห็นแต่ตะเหลิมก็ไม่ได้ตีเป็นอายุเนาะแต่ตะเหลิมเอาเป็นเลขตัวนี้เนาะ อ๋อ ตะเหลิมฝันฝันเกี่ยวเขาอย่างไรครับฝันเห็นว่าเขามาเล่นบ้านอย่างนี้นะครับ
นี่ไหนเรา ดูซึกเลยเราบอกแมวมันฝันแห่บอกบอก ไม่เคยเห็นฝันให้มันสักที
ไม่เคยฝันเห็นสักทีเลย
อืม
มันจะไม่มาอายุครับบอกตะเหลิม
อยากแล้ว อายุมันประมาณ ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดเนี่ยเลยเมื่อทาง
ห้าหกห้าเจ็ด
อืม
อยู่ประมาณนี้แหละ มันพี่สักใจตั้งหลายปีแต่นายใช่นาย
อืมครับ
<coughs> แต่ ไอ้นายมันก็เข้าหาสิบเอ็ดแล้ว
ครับ ก็ตีเป็นห้าหกห้าเจ็ด สามตัวก็เป็นสองแปดห้าเนาะ ที่ว่าตะเหลิมจะซื้อเนี่ยตะเหลิมจะซื้อตัวไหนครับงอนเนี่ย
เสื้อนั่นแหละสองเป็นห้า
สองแปดห้านี่เนาะ ตะเหลือมตัดตัดตัดสื่อไม่รู้ว่าตะเหลือมสื่อสามตัวเลย ตัดด้วยเนาะ
ยังไม่ทันได้ซื้อเลยจะให้แม่มันจะซื้อ
อ๋อครับ อันนี้เดี๋ยวให้ให้ทางช่องนี้ตัดตัดให้เนาะตะเหลือมเนาะ
ฮะ
ให้ให้ผมตัดให้เลยเนาะตัดให้สองแปดแปดห้าอะไรอย่างงี้นะครับ
ท่านว่า
เออตัดตัดให้เลยตัดให้ เอฟ ซี ด้วย ตัดมาจากสองแปดห้า ครับ อันนี้คือทางช่องตัดให้นะครับผม เลขสามตัวจะมีสองแปดห้านะครับผมส่วนสองตัวจะมีห้าหกห้าเจ็ดนะครับเป็นอายุของลูกที่ตาฝันเห็นนะครับผม
แต่ว่ามากที่สุดนี่คือเลขสามตัวแม่นบ่ค่ะ สองแปดห้า
อืมครับ
พ่อเหลิมนะคะ
พ่อเหลิมหรือตาเหลิมตาเหลิมก็เป็นญาติญาติพี่น้องของแอดมินนี่แหละครับผม ครับ เอาละ ครับและนี่ก็เป็นแนวทางของพ่อเหลิมหรือว่าตาเหลิมนี่แหละครับผมประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมเสนอไว้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผมงวดก่อน ลูกชายเพิ่นได้สามตัวโต๊ดนะครับ เอฟ ซี นี่ก็เป็นแนวทางที่เพื่อนให้มานะครับผมสามตัว สองแปดเจ็ดนะครับผมส่วนสองตัวเป็นความฝันนะครับผมที่ ตาเนี่ยฝันเห็นนะครับผมลูกนะครับ อายุห้าสิบหกย่างห้าสิบเจ็ดนะครับผม ส่วนสองแปด สองห้าแปดห้าเนี่ยเป็นตัดออกมาจากเลขสามตัวนะครับ เอฟ ซี ครับ อย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือน นะครับผม กดแชร์เป็นกำลังใจกับทางช่องนะครับผมให้โชคให้หมานนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ